เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขปู่ขาวนะคะ แม่บุ๋ม วันที่ผ่านมานี่แม่บุ๋มมองผ่านคลิปนนทิยานะคะ เพิ่นเห็น เกต เอ่อเห็นเก้าสามเกตนะคะกับ ห้าสามเกตนะคะ เพิ่นก็โชคดีไปได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะคะ ได้เกตหมื่นกว่าบาทเกตหมื่นถึงแปดหมื่นนะคะ วันนี้เพิ่นก็มองผ่านกล้องนนทิยาอีกแล้วนะคะ เห็นเลขสามตัวหางเดียวนะคะ จะเห็นเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ
จ้า
ค่ะแม่บุ๋มสวัสดีค่ะ
จ้าวันกลับมาเก็บ
อ๋อ
ได้โทรหา
ฮอดกรุงเทพแล้วมันบ่ค่ะแม่
จ้ากลับมากลับไปบ้านกลับไป หายายอยู่มื้อนึงกลับมาฮอด
อืม
เมื่อวาน หกโมงเลยโทรหา
ค่ะแม่เป็นยังไงคะแม่ฝันดีบ่ จะได้กลับมาไหว้ปู่ขาวอีกบ่ค่ะแม่เป็นใจดีใจงามเป็นตาได้ชัยโยได้กลับมาหาปู่บ่ค่ะ
บ่ อ่า อืม มาบ้านมานอนนี่มาฝันมาฝันว่า
ค่ะ
ว่าแบบว่าว่า ไอ้นั่นล่ะ คือมาฝันมาอีกว่าคือว่าสิสิว่าวันเรื่องนี้แต่ว่าที่จังว่า แม่ไปอยู่บ้านน่ะเนาะถ้ามันเป็นลูกประชาที่ไหนแม่ก็ไปเบิ่งไปไปไป
ค่ะ
จนเด็กนั่นแหละจังได๋ไปเบิ่งที่ไอ้ที่คลิปที่ลงนั่นแม่นบ่
แม่นค่ะ
เออแม่ก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วแม่ก็เห็นแบบแม่เบิ่งนั่น แม่เห็นขึ้นวืบเดียวเลยเก้าสองสาม
เก้าสองสาม
อ่า
เห็นนั่น
เห็นขึ้นมาเลย
เห็นเห็นที่โน
เห็นเลยตรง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  ตาตรงหน้าเขาเขาอะตรงที่นั่น
เก้าสองสามอันที่นนทิยาถ่ายคลิปลงแม่เบิ่งเบิ่งแบบงวดที่แล้วเลยแม่นบ่ค่ะ
เห็นเห็น แม่นจ้ะ
อืมขึ้นแวบขึ้นมาเลย
อืม แต่ว่ามัน มันคล้ายๆว่าไอ้ ไอ้ที่แม่เห็น ตอนนั้นคือจังมันบ่ชัดเจนนั่นน่ะแต่ว่ามาอยู่บ้าน มาอยู่บ้านมาไอ้กินข้าวกินหยังแล้วค่ำมามาเบิ่งเอ้า ก็เลยว่าเอ้า เพิ่นลงคลิปตัวนี้ว่าแต่เพิ่นบ่ได้ลงอะไรก็เลยว่าเอ้าก็ว่าก็เลยนั่งเบิ่งว่า ขึ้นมาชัดเลยขึ้นมาแบบ
ชัดเลยบ่แม่เลขเลขสามตัวนี่เก้าสองสามชัดชัดเจนเลยแม่นบ่ค่ะ
เรียง จ้ะ เก้า เลขเก้าเลขสองเลขสามเพิ่นสิทับอยู่กับเลขสองจักหน่อยแต่ว่าสิชิดๆจักหน่อยนะแต่ว่าขึ้นชัด
อืม ก็บ่แน่เพื่อแม่เห็นคืองวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาแม่เห็นแม่ก็เบิ่งเก้าสามเจ็ดห้าสามเจ็ดแม่ก็เบิ่งอยู่ในคลิปบ่แม่นบ่ค่ะแม่ส่องเบิ่งอยู่อยู่องค์ปู่
จ้า ก็เบิ่งนั่นแหละ แต่ตอนนี้เพิ่นขึ้นเรื่อยๆบัดนี้ก็ พยายามกลับมาอีกพยายามเบิ่งอีกก็บ่เห็นบัดนี้บ่เห็นเลย
เอ้า คือแปลกแต่ <laughs> ขนาดขนาดเบิ่งผ่านโทรศัพท์เบิ่งผ่านในคลิปนี่ก็สามารถเห็นทางเดียวจบเลยบ่แม่บ่เห็นหลายเที่ย
เออเออก็ยังว่าแปลก เออบ่เห็นเลยแบบว่าบัดนี้สิเนียนไปเลยเนียนไปเลยบัดนี้
อืมเพิ่นแสดงว่าเพิ่นจงใจอยากให้เห็น
เฮาก็เลยว่า
แล้วพ่อเห็นนำกันบ่พ่อ
พ่อเห็นบ่เอิ้นมาเบิ่งอ่ะ บ่
อืมแปลกเนาะ
ก็เลยว่า กลับไปเบิ่งอีกพ่อพ่อมาเบิ่งที่นั่นนี่ ก็ว่า บ่เห็นนะบ่แม่นสิสิขึ้นคือ
อืม
ขึ้นคือแบบว่าอันนี้เลยล่ะขึ้น
ขึ้นครึ่งงวดที่แล้วมันบ่ค่ะงวดที่แล้วเป็นห้าสามเจ็ดเก้าสามเจ็ดอืม
นี่เลย จ้ะ
แล้วแม่อธิษฐานบอกเพิ่นบ่ค่ะว่าค่ะถูกสิกลับมาอีก
อืมมัน ก็บอกอยู่ก็บอกว่าเออกันอันนี้ก็คิดคิดฮอดอยากไปหาปู่อีกว่า
อืม <laughs>
อยากไปหาปู่
ชาวบ้านเพิ่นมีแต่คนถามหนูเข้าไปในบ้านมีแต่คนถามว่าโอ๊ย ดีใจนำเพิ่นเนาะทางไกลไกลก็ไกลอยู่ตั้งสมุทรปราการเพิ่นก็ยังมองเห็นเลข อยู่ในคลิปก็ยังสามารถเห็นเลขกันได้มาฮอดพี่เพิ่นคือโชคดีแท้ <laughs> ซุมอยู่บ้านแท้ๆคนบ้านเดียวกันแท้ๆก็ยังบ่เห็นแล้วแต่บุญคนดวงคนบ่คือกันนะคะ
อ่าวันนี้แม่ก็แม่ก็ก็บ่เห็นอีกเลยแม่พยายามสิ
อืม
กลับที่เดิมนี่กลับที่เดิมเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งแล้วเบิ่งอีก
แล้วงวดที่ผ่านมาแม่เห็นเก้าสามเจ็ดห้าสามเจ็ดนี่ก็เห็นครั้งเดียวแบบนี้แม่นบ่ค่ะ
เก้าสามเจ็ดนี่สิเห็นครั้งหนึ่งว่าห้าสามเจ็ดก็ก็เห็นแต่ว่ากลับไปอีกมันก็สิพยายามเห็นแต่เลขสามอย่างเดียวนะ
อื ม อืมอืม
สามสามเจ็ดสามเจ็ดนี่สิเห็นอยู่
อืมแต่ว่างวดงวดนี้เห็นเป็นเก้าสามเออเก้าสองสาม
แต่ว่า เก้าสองสาม
หางเดียวเลยแมันบ่ค่ะแม่
จ้ะเห็นเท่านั้นแหละ
เบิ่งเบิ่งผ่านคลิปแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็เบิ่งผ่านคลิปเพิ่นก็ว่าเห็นหลายหลายคนก็หลายโตเนาะ
อืมแล้วก็
เพิ่นก็อยากให้หนูไปส่องอีกอยู่หนูก็ว่าหนูจะไปคนเดียวเดี๋ยวหนูจะเอา เอาผลไม้เอาดอกไม้ไปไหว้เพิ่นแล้วก็พาที่แม่ฝากซื้อไป
อ๋อ
ห่มให้เพิ่นแล้วหนูก็สิไปตั้งกล้องคอยคอยถ่ายไป
อ๋อ
รอบๆถ่ายช้าๆไหมคะไปคนเดียวไปแบบให้มีสมาธิไหมคะ
ผู้เดียว ช้าช้า
ทั้งสิไปถ่ายให้
จ้ะ
เอฟ ซี เบิ่งแต่ว่า
ช้าช้าช้าสักหน่อยค่ะแบบว่าเพิ่นเป็น
ค่ะ
พอได้นะ
แต่ว่าแม่
ไอ้
แม่แม่เห็นตอน ตอนหนูลงคลิปมันบ่ค่ะแม่ไปส่องเบิ่งใหม่จังเห็นเก้าสองสามมันบ่ค่ะ
จ้า คือว่ามืดแล้วมืดแล้วก็ หาข้าวหาหยังให้ยายกินแม่
ขออนุญาตเอาเอาลงให้ เอฟ ซี แหน่เด้อค่ะ เพื่อเพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็อยากมาผู้ลางคนก็อยู่สระบุรีก็โทรมาอยากมากราบอยากมาขอพรอยากโชคดีคือแม่บุ๋มจังซี่แหมค่ะ ตัวเลขที่แม่
อ๋อใช่ใช่แนวกันกันถ้ามันเป็น
ค่ะ คือหนูหนูหูนูอัดเสียงแม่สัมภาษณ์นะคะ
ป
ครับถ้าปู่เพิ่นให้แม่โชคดีแม่ก็จังกลับมา
เอา เสียง
มาไหว้เพิ่นเด้อค่ะก็มาเยี่ยมมายามลูกคือเก่ามาพักอยู่บ้านนนทิยาก็ได้บ่เป็นหยังค่ะ
จ้า จ้า วันนั้นก็ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ <laughs> บ่บ่เป็นหยังค่ะ
กินข้าวกินน้ำว่านนี่ต้องใช้สิสิหยงมั้งแม่ก็เลยบ่ได้
ว่านหนูขับรถไกลขับรถไปอำเภอสมเด็จไป
อ๋อ
ไปทำบุญไปหาหลวงพ่อ อยู่สมเด็จก็เลยบ่ได้รับโทรศัพท์เพราะว่าเวลาขับรถนี่หนูสิปิดเสียงไว้ตั้งระบบสั่น ก็
อ๋อ
บัดนี้รถมันฮ้อนเอากระจกลงบ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์
พอดีแม่ก็ มาเปิดเบิ่งนั่นล่ะก็เห็นซ้ำนั่นแหละ
ค่ะ
เห็นตามว่านั่นล่ะตามที่ขึ้นเพื่อเดียวหายเลยวันนี้
อืม ขึ้นข้างเดียวเลยแม่นบ่แม่เก้าเก้าสองสามนี่ชัดเจนเลยแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ อ่า ใช่
เห็นเห็นแบบ
แม่ว่าเอ้าแม่
เห็นแบบเอ่อหาสามเจ็ดกับเก้าสามเจ็ดเห็นแบบนั้นแม่นบ่ค่ะ
ค่ะว่าไม่เห็นแบบถึงเก้า สอง สามมาถึงวืบมาบัดเดียวแล้วก็เอ้า
อื ม
เห็นเลขนี่วะ ก็เลยว่า จะโทรหาว่าจะบอกนั่นแหละว่าเออแม่ว่าเห็นอยู่ใน
เห็นอยู่ในคลิป
ในคลิปในจ้า
เห็นแบบเดียวกันคือหาสามเจ็ดหรือเก้าสามเจ็ดแล้วเลขเจ็ดสองสองเจ็ดนี่แม่บุ๋มยังจะซื้ออยู่แม่นบ่ค่ะ
ซื้อจ้าซื้อ
อืม
ถ้าถ้าแม่เอาสามตัวใส่แม่เอาเอาแปดกับ กับหาเด้อ
เออเป็นแปดแปดสองเจ็ดหาสองเจ็ดจังซี่บ่ค่ะ
ถ้าแล้วจะสิ มักแบบใดแม่ก็สิซื้อสองเจ็ดแปดสองเจ็ดห้าสิซื้อสิ
อ๋อสองเจ็ด สองเจ็ดแปด สองเจ็ด
ก็คือสองเจ็ดน่ะยื่นเอาเอาหากับแปดใส่อยู่ตำแหน่งใดก็แล้วแต่มัก
อืมสองเจ็ดแปดสองเจ็ดห้า ก็สิซื้อหมุนไปหมุนมาแม่นบ่ค่ะแม่
จ้าก็แล้วแต่ความมักว่าสิสิให้อยู่ตำแหน่งใดอ่ะ
ถ้าบ่เข้าตรงๆก็เข้าโต๊ดแม่นบ่ค่ะ แต่ว่าเลขสองตัวนี่แม่จะตัดถ้าแม่ตัดซื้อแม่ก็สิซื้ออยู่แม่นบ่ค่ะสองสามสองเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
สองซื้อซื้อซื้อคือเก่าปู่ให้มาแล้วก็ซื้อ เพื่อปู่ให้ ก็แต่ว่าเอาเอาแปดเอาหาใส่ในสองสองเจ็ดน่ะ
ค่ะ
จ้า ก็แม่ก็มักไอ้ที่แม่บอกอะเด้อศูนย์สี่ของแม่ ศูนย์กับหา
อ๋ออันนั้นเป็นเลขสูตรคำนวณแม่นบ่ค่ะ
จ้า อันนั้นแม่เฮ็ดไว้เอง
แม่แม่เฮ็ดเลขสูตรคำนวณมีตัวใดแน่ก็ค่ะ
ค่ะ ศูนย์เก้าห้าจ้ะ
อ่ามีศูนย์มีหาเวลานั้นก็ จับตัวใส่เอาเองบ่ค่ะ
จ้า แล้วก็ เปรียบเทียบกับฝันแน่ยังแน่ก็หาจับใส่
อืม
ก็ลองเบิ่ง
แต่ว่า
เพื่อแบบ จ้า
แต่ว่าเลขปูนี่เลขปูเลขปูขาวนี่แม่จะซื้อ ยังซื้อแม่ก็สิซื้อถ้าเลขสองตัวสิตัดสองสามกับสองเจ็ดแม่นบ่ค่ะแม่นนทิยาเข้าใจถือบ่
จ้า
สองสาม สองเจ็ดแต่ว่าเลขสามตัวเลขสามตัวเอา
แต่ไม่ ไม่ชอบบนเด้อบนบนนะบน
นักบน
มักบน
อ๋อแม่มักเลขบน
จ้า
สรุปสรุปว่าแม่บุ๋มจะซื้อ เก้าสองสามแต่ว่าเลขสองเจ็ด
เก้าสองสาม
เลขสองเจ็ดนี่ให้เอาแปดใส่กับหาใส่ก็เป็นสองเจ็ดสองเจ็ดแปดสองเจ็ดห้าแต่ว่าตัดสองตัวนี่ตัดสองสามกับสองเจ็ด
จ้า จ้า
นนทิยาลงถือบ่ค่ะแม่
ก็ ก็แล้วแต่มากค่ะในสามตัวนั้นแล้วแต่
ขึ้น
ใครมากแบบใดก็ ย้ำเอา
<laughs> แต่ว่าแม่เลขสามเลขสามตัวนี่แม่สิหมุนเป็นหกกราฟแม่นบ่ค่ะ
เนาะ ก็ ประมาณจ้ะ ก็ว่า
อืม
จะกลับ
ค่ะอ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันแม่เห็นเพื่อเพื่อแม่ได้โชคได้ลาภอีกเพื่อ
จ้า จ้า
เอฟ ซี เพิ่น
จ้า
บ่เห็นเพิ่นก็สิเพิ่งบารมีแม่นะคะขอบคุณแม่หลายๆค่ะขอให้แม่โชคดีได้กลับมาหาปู่อีกเด้อค่ะ
บอก บอกปู่ จ้าบอกปู่นำเด้ออยากไปไหว้ปู่อีก
ค่ะ เดี๋ยวหนูหนูเอาผ้าไปห่มให้ปู่เดี๋ยวหนูจะบอกปู่ให้
จ้า
แม่แม่แม่ปู่แม่โชคดีเด้อค่ะได้กลับมาหาปู่อีกนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า จ้าจ้าสวัสดีจ้า
รูปแม่บุ๋มนะคะแม่บุ๋มเพิ่นเห็นเลขอยู่ องค์ปู่ขาวนะคะเพิ่นมองผ่านคลิปนนทิยานะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นเพิ่มอีกเป็นเก้าสองสามนะคะขึ้นมาแป๊บเดียวก็หายไป ถ้าว่าเลขที่เพิ่นมาเอามื้อนั้นเพิ่นก็เห็นเป็นสองเกตแม่ว่าค่ะเลขสามตัวเพิ่นจะเอาแปดใส่อาจจะเป็นสองเกตแปด สองเกตห้านะคะตัดเลขสองตัวอาจจะตัดเป็นสองสามกับสองเกตทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะนนทิยาก็ขอจบคลิปแม่บุ๋มเห็นเลขอยู่องค์ปู่ขาวนะคะไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ